สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ วันนี้นะคะบีจะไปฉีดวัคซีนนะคะที่บางซื่อซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะไปฉีดนะคะ แต่ว่าเห็นยอดผู้ติดเชื้อทุกวันเนี่ยตอนนี้มันก็คือประมาณวันละ 6,000 ขึ้นแล้วนะคะ วันนี้คือวันที่ 3 กรกฎานะคะ ยอดผู้ติดเชื้อประมาณวันละ 6,000 ยอดผู้เสียชีวิตก็เยอะมากนะคะ วันนี้เลยตัดสินใจที่จะไปฉีดนะคะ แรกนะคะบีก็ตั้งใจว่าจะรอวัคซีนทางเลือกนะคะ แบบเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนใช่ไหมอยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าความเสี่ยงเราน่าจะน้อยนะคะ แต่ดูแล้วนะคะก็คือแบบ ไปฉีดดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปแวะซื้อน้ำนะคะแล้วก็พวกยาดมก่อนนะคะเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาบอกให้กินน้ำเยอะๆใช่ไหมแล้วก็เผื่อแบบเกิดแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ย ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับน้ำและยาดมนะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะไปฉีดวัคซีน นี่นะคะบีก็ขึ้นทางด่วนมานะคะแล้วก็มาลงตรงนี้นะคะ เจอกำลังจะเข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ แต่ว่ารถติดมากเลยนะคะ น่าจะเกิดมาจากคนเข้ามานะคะ ฉีดวัคซีนกันเยอะมากนะคะ เลยทำให้รถติดมากๆเลยนะคะ ส่วนที่จอดรถนะคะ ก็ต้องลองหาเอานะคะ ตามบริเวณด้านข้างรอบๆนะคะ ถ้าเกิดคันใดออกนะคะ เราก็เข้าเสียบได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่คนมาจอดรถกันนะคะ คนเยอะมากค่ะ เพราะว่าวันนี้มี ระบบใหม่นะคะ ก็คือผู้สูงอายุนะคะ อายุ 75 ปีขึ้นไปสามารถเข้ามาฉีดวัคซีนได้เลย โดยมีผู้ติดตามได้ 1 ท่านค่ะ จอดรถได้แล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปที่ตัวอาคารค่ะ ของ B นะคะ ได้ที่ทางเข้าที่ 2 นะคะ เป็นของ AIS ค่ะ B จองไว้กับทาง AIS นะคะ ก็เป็นระบบที่ดีมากค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็ต้องไปรอคิววัดความดันนะคะ ด้านในนะคะ ก็นั่งรอสักพักหนึ่ง วัดความดันผ่านแล้วนะคะ เราก็จะไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือจะไปรับบัตรนัดนะคะของการฉีดวัคซีนครั้งต่อไป นี่นะคะก็เข้ามาแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่ต่อแถวต่อคิวเนี่ยก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเข้ามาอยู่ตรงโซนด้านในที่เริ่มเป็นระบบแล้วก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นที่รับใบนัดนะคะ ในการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปนะคะ เป็นเหมือนใบรับรองนะคะ ว่าเราได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะคะ ในการที่เดินมานะคะ เพื่อที่จะไปรับวัคซีนเข็มแรกค่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดนั่งรอฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็ได้ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพยาบาลมือเบามากๆค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอดูอาการอีก 30 นาทีค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งรอดูอาการนะคะ นั่งรอกันประมาณสัก 30 นาทีค่ะ เมื่อได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยค่ะ ว่าเราได้รับวัคซีนแล้วค่ะ ของบีเนี่ยนั่งรอไปสัก 30 นาทีนะคะ เริ่มมีอาการคลื่นไส้ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยให้มานอนพักนะคะ ที่เหมือนเป็นห้องพยาบาลค่ะการที่บีไปนะคะ ก็มีหมอเจี๊ยบและละนานะคะ ได้มาอยู่ตรงส่วนนี้ด้วยนะคะมันก็ไม่มีอะไรค่ะบีก็พยายามรีบขับรถกลับบ้านนะคะ ดึกๆเนี่ยหิวมากนะคะ ต้องต้มมาม่าแห้งนะคะ ใส่โบโลน่าตัวนี้นะคะ ก็ได้รับมาจากการแจกนะคะ ในที่ไปฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามินซีหรือน้ำนะคะ ไว้คอยแจกอยู่เหมือนกัน ค่ะบีก็จะมาอัปเดตอาการนะคะ หลังที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ วันแรกนะคะที่บีฉีดวัคซีนไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูพักดูอาการประมาณ 30 นาทีใช่ไหมคะ จากนั้นอ่ะบีก็มีอาการคลื่นไส้กำลังจะเดินกลับบ้านอยู่แล้ว ก็มีอาการคลื่นไส้นะคะ ก็เลยต้องไป นั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันก็ยังมีอาการคลื่นไส้อยู่ตลอด แต่เราก็ยังพอที่จะเหมือนกับดูแลตัวเองได้นะคะ ก็เลยรีบขับรถกลับบ้าน แล้วก็กลับมานะคะ ก็มีอาการ คลื่นไส้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอาการอื่นก็ไม่มีนะคะ แล้วก็พอตกดึกประมาณสัก 2 ทุ่มก็เริ่มมีแบบตัวรุมๆร้อนวูบวาบวูบวาบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ได้มีไข้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ดึกๆก็คอแห้งก็กินน้ำเยอะมากบีก็จะพยายามกินน้ำเยอะๆ กินน้ำเรื่อยๆนะคะ จิบๆไปเรื่อยๆ กินค่อนข้างแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ 3-4 ลิตรอะวันนั้นอะแล้วก็ฉี่บ่อยมาก ก็เลยทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเราก็ดีขึ้นไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะคะ จนอีกวันหนึ่งก็โอเค ก็มีแค่อาการแบบเพลียๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีคลื่นไส้อยู่บ้าง แล้วก็หิวเนี่ยแบบ เป็นอาการไม่รู้ว่าเป็นอาการข้างเคียงหรือว่า หลังจากวัคซีนหรือว่าเป็นอาการข้างเคียง เป็นอาการของตัวเราเองนะที่กินบ่อยนะคะเขาบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะหิวบ่อยนะคะ ก็นั่นก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าฉีดวัคซีนมาได้ 2 วันแล้ว แต่คราวนี้เราก็ต้องรอดูอาการกันต่อไปเนอะบีว่าการกินน้ำเยอะๆเนี่ยมันช่วยได้มากๆเลยนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็ก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะรีวิวก็การไปฉีดวัคซีนที่บางซื่อก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ส่วนผลข้างเคียงมันก็ต้องแล้วแต่ ร่างกายของแต่ละคนนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ